สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ เดี๋ยวต้อยจะมาแชร์นะคะ แชร์มุมมองจากประสบการณ์เนาะจากคุณครูนะคะ หรือ Playworker นะคะ ที่เป็นทั้งชุมชนเนาะทั้งเป็นพ่อแม่นะคะ ทั้งเป็นคุณครูจากศูนย์เด็กเล็ก รวมไปถึงคุณครูที่เอ่ออยู่ในโรงเรียนเนาะได้ช่วยกันนำเรื่องเล่นนะคะอ่าเล่นอิสระเนี่ยไปสร้างโอกาสพัฒนาให้กับเด็กๆลูกๆของเรานะคะก็อันดับแรกเลยค่ะก็อยากจะแชร์ในมุมเอ่อเขาเรียกทลายข้อจำกัดเนาะค่ะมีอยู่สามข้อคิดเนาะจากบทเรียนประสบการณ์จากการที่เอ่อเขาเรียกได้มีโอกาสร่วมขับเคลื่อนเรื่องการส่งเสริมการเล่นอิสระเพื่อพัฒนาเด็กๆสร้างความสุขให้กับเด็กๆของเราเนาะอันแรกเลยก็คือว่าเราบอกว่าเอ่อการสร้างโอกาสให้เด็กได้เข้าถึงการเล่นอย่าเพิ่งเลื่อน <laughs> โอเคแต่การสร้างโอกาสให้เด็กได้เข้าถึงการเล่นเนาะต้องทำให้เด็กได้เข้าถึงเนาะเข้าถึงการเล่นง่ายๆนะคะเขาเรียกว่าของเล่นเนี่ยไม่มีเพศค่ะเนาะอ่าจะเป็นของอ่าของเล่นไม่จำกัดเพศนะคะก็คือว่าทุกคนทุกวัยนะคะทุกเพศทุกสถานะนี่สามารถเข้าถึงการเล่นได้เนาะเพราะนั้นใครก็เล่นได้ค่ะไม่จำกัดว่าของเล่นอ่าบทบาทสมมุติจะต้องเป็นเด็กผู้หญิงเสมอไปนะคะเด็กๆผู้ชายก็อาจจะสามารถที่จะเล่นได้แล้วก็เข้าถึงได้นะคะอันที่สองก็คือว่าทำให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าถึงง่ายๆนะคะไม่มีข้อจำกัดของเรื่องของพื้นที่เนาะจากที่เอ่อเราได้พูดคุยกันแล้วก็จากการที่คุณครูเนาะ Playworker หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้นำการเล่นเข้าไปเนี่ยทลายข้อจำกัดนี้เลยค่ะว่าที่ไหนก็เล่นได้จริงๆเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นที่ใหญ่กว้างเสมอไปเนาะมุมเล็กมุมน้อยใต้โต๊ะมุมห้องนะคะหรือว่าจะมีลานกว้างๆก็ดีนะคะเพราะนั้นที่ไหนก็เล่นได้นะคะที่สามก็คือว่าทำให้เด็กได้เข้าถึงง่ายๆนะคะมีต่อเนื่องนะคะก็คือการจัดเวลาเนาะถ้าได้เล่นบ่อยๆได้ยิ่งดีนะคะและที่สำคัญก็คืออะไรก็เล่นได้เนาะไม่มีข้อจำกัดนะคะก็คิดว่าสามเรื่องนี้ค่ะเป็นบทเรียนแล้วก็ข้อค้นพบแล้วก็เป็นชุดประสบการณ์ของ Playworker ที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง สี่ถึงห้า ปีนะคะที่อยากจะแชร์ให้เห็นว่าของเล่นไม่มีเพศนะคะแล้วก็ที่ไหนก็เล่นได้แล้วก็อะไรอะไรก็เล่นได้แล้วก็จัดเวลาให้เด็กได้เข้าถึงการเล่นนะคะถัดไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะได้คุยกันแล้วนะคะว่าการเล่นอิสระนะคะก็คือเด็กเป็นหัวใจสำคัญเนาะเด็กจะเป็นผู้ได้เลือกนะคะแล้วก็สร้างสรรค์วิธีการเล่นด้วยตัวเองอันนี้คือหัวใจสำคัญแต่ว่าทีนี้เด็กจะได้เข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงนะคะคนสำคัญเนาะพี่โรสได้คุยแล้วก็เขาเรียกได้แลกเปลี่ยนนะคะได้เสนอมุมมองร่วมกับคุณครูไปแล้วว่าบทบาทสำคัญของ Playworker นี่สำคัญมากนะคะแต่สิ่งสำคัญก็คือว่า Playworker หน้าถัดไปเลยค่ะ จะเป็นผู้ที่จะช่วยนะคะเป็นคนสำคัญเนาะรู้บทบาทรู้หน้าที่มีข้อที่ควรทำไม่ควรทำแล้วเนาะแต่ Play Worker เนี่ยจะช่วยทำให้เด็กได้เข้าถึงการเล่นได้เนี่ยสำคัญเลยคือเป็นคนจัดหานะคะจัดหาสิ่งของรูทพาต่างๆที่พี่รถได้ยกตัวอย่างเนาะได้พูดถึงนะคะอันที่สองก็คือจัดเตรียมสถานที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นมุมเล็กมุมใหญ่นะคะเลือกและเตรียมความพร้อมมองความปลอดภัยนะคะอันที่สามเลยก็คือว่าจัดเวลาเนาะอย่างน้อยอ่าวันหนึ่งสักสามสิบนาทีก็ยังดีนะคะหรือถ้ามีเวลามากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะคะเด็กๆได้เล่นทุกวันเนาะจัดเวลาให้กับเด็กๆแล้วที่สำคัญก็คือทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลนะคะประเมินความเสี่ยงเนาะอันนี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะคะว่าเอ๊ะประเมินความเสี่ยงยังไงเนาะแต่ว่าอยู่ในบทบาทของ Play Worker นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือสรุปการเล่นนะคะหรือว่าได้ได้พัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่เด็กๆได้เล่นมีการบันทึกมีการมองต่อยอดสิ่งเหล่านี้นะนี่คือสำคัญนะคะถัดไปค่ะนะคะเพราะนั้น Play Worker สำคัญเนาะที่ทำสร้างโอกาสให้เด็กได้เล่นนะคะเพราะนั้นก็จะเป็นคนที่จัดหาอย่างที่ว่าเนาะอะไรก็เล่นใช้คำง่ายๆอะค่ะก็คืออะไรอะไรก็เล่นได้จริงๆเนาะธรรมชาตินะคะสิ่งของใช้แล้วนะในครัวนะคะหม้อไหกะละมังทุกอย่างหรือกล่องใช้แล้วหรือว่าวัสดุจากธรรมชาตินะคะต้นไม้ใบไม้ทุกอย่างนำมาเขาเรียกว่าส่งเสริมหรือออกแบบเป็นของเล่นหรือจัดเป็นมุมเล่นให้กับเด็กๆได้นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกที่อยากจะเน้นแล้วก็ถูกแชร์ให้เห็นว่าคุณครูเนี่ย เอาไปจัดกันได้อย่างหลากหลายแล้วก็สนุกสนานเด็กๆมีความสุขผ่านการเล่นที่แบบวัสดุง่ายๆอยู่รอบตัวเราเลยค่ะนะคะถัดไปเลยค่ะ และสร้างโอกาสในเรื่องของจัดพื้นที่ค่ะยังยืนยันเนาะคุณครูก็เขาเรียกว่ามองทุกอย่างค่ะที่อยู่รอบตัวเนาะ มุมห้องเล็กๆก็ทำเป็นมุมเล่นได้นะคะจัดมุมเล่นให้เด็กๆได้ ศาลาใต้ต้นไม้นะคะมีสนามเด็กเล่นอยู่แล้วหรือมีลานกว้างลานวัดรอบๆโรงเรียนนะทุกพื้นที่เนี่ย เป็นพื้นที่ที่สามารถส่งเสริมการเล่นให้กับเด็กๆได้เนาะเป็นองค์ประกอบที่อยากจะเน้นให้เห็นทลายข้อจำกัดเลยค่ะมุมเล็กมุมน้อยทำได้หมดนะคะค่ะ ถัดไปค่ะนะคะและที่สำคัญเนาะ Play Worker ค่ะนอกจากจัดหาจัดเตรียมพื้นที่ดูความปลอดภัยนะคะเอ่อคือจัดเวลานะคะจัดเวลาให้เด็กได้เข้าถึงการเล่นเนาะมีรูปแบบมีชั่วโมงเยอะแยะที่เอ่อคุณครูได้ลองไปทำนะคะแล้วก็เป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวจะขออ่าลองยกตัวอย่างนะคะอ่าดึงสิ่งต่างๆเหล่านี้มามาแลกเปลี่ยนกับคุณครูถัดไปเลยค่ะอันนี้อาจจะไวนิดนึงเนี่ยค่ะก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เด็กได้เข้าถึงอะค่ะอยากจะแชร์ตรงนี้สำคัญค่ะก็คือว่าเราจะทำให้เด็กๆได้เข้าถึงการเล่นได้ยังไงนะคะอยากจะชวนคุณครูมองอย่างนี้เลยค่ะว่าทำได้ไม่ง่ายเอ้ยทำได้ไม่ยากนะคะง่ายๆเลยคือเรามองบริบทเนาะบริบทรอบตัวเลยค่ะว่า โรงเรียนของเราสคดของเราของเราหรือว่าบ้านของเราหรือว่าพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะเป็นบริบทแบบไหนมีธรรมชาติมีสวนนะคะมีสิ่งของอยู่รอบตัวยังไงนะคะหรือว่าเรามีต้นทุนอะไรนะคะหรือว่าเรามีคนเนาะหรือว่าภูมิปัญญาเนาะที่จะมาช่วยสนับสนุนในการที่จะเอื้อให้เด็กๆได้เข้าถึงการเล่นได้เนาะอันนี้อยากเป็นส่วนสำคัญที่จะทำเรื่องนี้ก็คือเราลองมามองที่บริบทนะคะทรัพยากรแล้วก็ต้นทุนนะคะถัดไปไวๆเลยค่ะอันนี้อ่าเนี่ยค่ะตัวอย่างเลยก็คือว่ามันง่ายๆเนาะอ่าคุณครูก็จะหยิบสิ่งมองจากรอบตัวค่ะเรามีกล่องนะคะเรามี ทรัพยากรอยู่รอบตัวนะคะหยิบจับออกมาดัดแปลงสร้างสรรค์ได้มากมายเลยถัดไปเลยค่ะ อันนี้คือมองรอบตัวนะคะต้นทุนของเราเนาะ บางพื้นที่ก็ใช้เนี่ยค่ะรอบตัวเลยมีฟงมีฟางแล้วก็เอามาออกแบบเอามาจัดมุมเล่นลานเล่นให้กับเด็กๆนะคะค่ะ ถัดไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็อันนี้มหัศจรรย์เลยค่ะเด็กๆจะชอบมากนะคะชิ้นส่วนหลากหลายเลยค่ะเอามากองเป็นภูเขา loose part เลยค่ะเป็น loose part ชิ้นใหญ่นะคะเด็กๆเอามาแปลงเอามาสร้างสรรค์เนาะออกแบบหลากหลายมากมายเลยนะคะล้วนล้วนเป็นสิ่งสำคัญของเด็กๆนะคะเป็นความมหัศจรรย์ของชิ้นส่วนที่เด็กๆได้เล่นอย่างเพลิดเพลินเด็ก จะเล่นได้หลายชั่วโมงเลยนะคะถ้าให้เวลากับเขาเนาะเขาก็จะได้สร้างสรรค์ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเด็กเล็กเด็กโตได้หมดเลยค่ะถัดไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้เป็นท่อเป็นประกอบแม้กระทั่งเด็กเล็กเนาะเขาก็ชอบนะคะคุณครูก็เอามาอันนี้อันนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เรียนรู้เนาะเป็นพื้นที่สวนเนาะอยู่ที่บ้านสวนนะคะเด็กๆก็จะใช้เวลา ปกติเขาจะต้องนอนเนาะ <laughs> แต่สามชั่วโมงนี้เล่นเล่นไม่หยุดเนาะผ่านชิ้นส่วนต่างๆที่จัดเตรียมไว้ให้กับเด็กๆถัดไปเลยค่ะ ไปเลยนะคะแม้กระทั่งเนี่ยค่ะดินนะคะโคลนต่างๆเนาะก็เป็นที่เพลิดเพลินของเด็กๆได้นะคะถัดไปเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะแม้กระทั่งของอยู่รอบบ้านรอบตัวไม้ไผ่นะคะตัดมาเป็นชิ้นส่วนเนาะเด็กก็จะสร้างสรรค์ประกอบต่างๆนะคะศิลปะสีต่างๆนะคะก็ล้วนเอามามาช่วยทำให้เด็กๆได้เล่นได้นะคะ ต่อเลยค่ะ ค่ะแป้งนะคะต่อเลยค่ะค่ะตัวอย่างอันนี้เป็นธรรมชาติเนาะ คนหรือว่าครูภูมิปัญญานะคะก็จะเป็นบุคคลสำคัญส่วนหนึ่งที่จะช่วยเนาะมาช่วยสร้างการเล่นมุมเล่นให้กับเด็กๆของเราได้นะคะก็ถือว่าอาจจะเป็นต้นทุนหนึ่งหรือบริบทหนึ่งที่คุณครูเชื่อมโยงเนาะมาสู่การ ส่งเสริมการเล่นด้วยกันนะคะแม้กระทั่งดอกไม้ใบไม้เนี่ยค่ะดึงมาได้หมดเลยนะคะรอบตัวทั้งนั้นค่ะถัดไปเลยค่ะ ค่ะนี่ถ้าถ้ามองเข้าไปอีกก็คือการทำเครื่องเล่นเนาะทรัพยากรจากชุมชนภูมิปัญญาจากชุมชนเนาะพื้นที่จากชุมชนเนี่ยก็ ล้วนมาช่วยอำนวยมาจัดการมา support ให้กับเด็กๆที่จะได้เล่นได้นะคะถัดไปเลยค่ะเป็นตัวอย่างของชุมชนนะคะถัดไปเลยนะคะแม้กระทั่งต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะนะหรือว่าชิ้นส่วนไม้ทุกอย่างเนาะเด็กก็จะสร้างสรรค์เนาะเพลิดเพลินเล่นได้ทุกอย่างแปลงร่างได้ทุกอย่างวันนี้เล่นแบบนี้วันหลังเขาเล่นอีกแบบนะคะก็จะเล่นไม่เหมือนกันเด็กๆเนี่ยเราเซตไว้อย่างเขาอาจจะคิดอีกอย่างนะอันนี้คือเสน่ห์แล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นความท้าทายของเด็กๆที่จะได้สร้างสรรค์ด้วยตัวเองค่ะถัดไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้ง่ายๆเลยค่ะแล้วก็เอ่อเขาเรียกคุณค่าเลยค่ะเหมือนพี่โรสว่าเนาะเราจะสังเกตว่ากองทรายกองเดียวเนี่ยค่ะเด็กมาเมื่อไหร่เด็กต้องเล่นค่ะเด็กเด็กกลุ่มนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะพามาเล่นเสาร์อาทิตย์จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมุมเล่นมุมโปรดของของเด็กๆเนาะเขาได้ใช้สร้างสรรค์ได้จินตนาการอยู่ตรงนี้นะคะอ่าถัดไปเลยค่ะค่ะอันนี้เป็น อ่าเป็นการออกแบบพื้นที่แบบมีเครื่องเล่นนะคะมีเครื่องเล่นนะคะติดตั้งมีลานมีสนามนะคะก็ใช้ทรัพยากรใช้ดินใช้เรื่องดินใช้เรื่องความท้าทายต่างๆเข้ามาออกแบบเป็นมุมเล่นเนาะอยู่อันนี้เป็นของอ่าพื้นที่ของสพดนะคะที่มีสนามเด็กเล่นอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็มาประยุกต์มาเพิ่มเติมนะคะมาออกแบบสร้างสรรค์โดยผ่านชิ้นส่วนผ่านธรรมชาติรอบตัวผ่านความร่วมมือต่างๆด้วยนะคะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะมาแชร์ให้เห็นแล้วถัดไปค่ะแล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งที่พี่โรสพูดถึงคือของเล่นที่จัดเก็บได้เนาะก็อันนี้เรียกว่าเคลื่อนย้ายได้นะคะจะ support หมุนเวียนนะคะเล่นในร่มกลางแจ้งนะคะเอามา support มุมเล่นมา support วันเล่นมา support วันชั่วโมงเล่นต่างๆได้หลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติสิ่งของนะคะทำของเล่นนะคะมุมจินตนาการต่างๆนะคะค่ะต่อไปเลยค่ะค่ะทีนี้ค่ะ แล้วเราจะเริ่มยังไงนะคะเราเราเห็นทรัพยากรเนาะเราเรามองเห็นว่าโอ้โหอะไรมันก็เล่นได้จริงๆนะคะมีทั้งแบบเป็นเครื่องเล่นเป็นทั้งแบบเคลื่อนย้ายจัดเก็บได้นะคะทีนี้เนี่ยเราจะทำให้เด็กๆได้เข้าถึงนะคะเข้าถึงนะคะผ่านรูปแบบแบบไหนนะคะอันนี้ต้อยขอเล่าตัวอย่างนะคะของอ่าของคุณครู Playworker แล้วก็ของพ่อแม่เนาะแบบไวๆด้วยเนาะกลัวเวลาจะเอ่อตอนนี้ จะสิบเอ็ดโมงนะคะก็รูปแบบก็อันดับแรกเลยก็คือชั่วโมงเล่นค่ะถามว่าใช้คำว่าชั่วโมงเล่นเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกเล่นทุกวันก็ได้นะคะบางที่ก็คือจัดทุกวันเป็นวันชั่วโมงเล่นอย่างชัดเจนนะคะเป็นชั่วโมงเล่นอิสระแต่บางบางบางพื้นที่ก็จะเป็นสัปดาห์หนึ่งสองวันนะคะบางที่ก็จะเป็นวันเดียวนะคะแต่ว่าจัดเป็นชั่วโมงนี้เป็นเฉพาะเลยนะคะโดยการบูรณาการกับการกิจกรรมการเรียนรู้บ้างหรือเป็น เป็นการเล่นอิสระโดยตรงเลยนะคะเล่นทั้งในห้องนอกห้องนะคะก็เรียกว่าชั่วโมงเล่นนะคะนำรูทพาร์ทต่างๆเข้ามาจัดมุมเล่นให้กับเด็กๆนะคะค่ะถัดไปเลยค่ะนะคะอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็น เปิดวันเล่นนะคะถามว่าต่างกันยังไงนะคะเอ่อชั่วโมงมากขึ้นนะคะสามชั่วโมงขึ้นไปเนาะอ่าทั้งโรงเรียนทั้งคุณครูจัดเป็นวันเล่นโดยเฉพาะเลยนะคะเป็นพิเศษเลยให้กับเด็กๆทุกทุกระดับทุกช่วงชั้นนะคะทั้งสพดทั้งโรงเรียนก็ทำได้นะคะอ่าวันเล่นนี่อาจจะเป็นการอ่าเขาเรียกเปิดโซนเล่นต่างๆมีทั้งคุณครูเป็น playworker เองมีทั้งการเชื่อมพ่อแม่เข้ามาช่วยจัดมุมเล่นนะคะรวมไปถึงครูภูมิปัญญาในชุมชนเนาะเข้ามาร่วม เปิดมุมเล่นให้กับเด็กๆเนาะก็จะมีทั้งธรรมชาติของเล่นจากท้องถิ่นนะคะวัสดุจากธรรมชาติต่างๆเนาะสามารถมาออกแบบมามาจัดการได้ส่วนใหญ่การเปิดวันเล่นนะคะบางที่ก็จะเปิดทุกเดือนนะคะเดือนละวันนะคะหนึ่งวันต้องมีวันเล่นนะคะบางที่ก็จะเป็นหนึ่งเทอมหนึ่งสัปดาห์เอ้ยหนึ่งเทอมหนึ่งครั้งนะคะหรือบางที่ก็ใช้กับวันเขาเรียกวันสำคัญของกิจกรรมของโรงเรียนนะคะในการเปิดเนาะก็จะเป็นการสร้างเวลานะคะเปิดเวลาเปิดช่วงเวลาสำคัญให้กับเด็กๆได้เข้าถึงการเล่นอย่างจริงจังนะคะถัดไปค่ะ อ่าแล้วก็เล่นทุกวันค่ะอันนี้คุณครูใช้คำว่าอยากให้โอกาสเด็กเล่นทุกวันเนาะได้เล่นเข้าถึงทุกวันโดยการจัดเป็นมุมเล่นนะคะในห้องนะตั้งแต่อนุบาลอ่าตั้งแต่ประถมต้นประถมปลายมีทุกห้องนะมีตัวอย่างเนาะก็จะออกแบบให้เหมาะสมกับเด็กด้วยตามช่วงวัยด้วยนะคะจัดเป็นมุมใช้วัสดุเนี่ยค่ะง่ายๆที่เราคุยกันเนี่ยค่ะมาออกแบบเนาะแล้วก็บางบางอันนี้เนี่ยคุณครูเขาจะเรียกว่าใช้ เอ่อเก็บเด็กนะคะเก็บเด็กคือเอ่อเป็นเป็นเป็นช่วงของการสร้างจูงใจด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เด็กรู้สึกว่ารับผิดชอบงานแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีชั่วโมง มีช่วงเวลาที่ให้ความพิเศษนะให้รางวัลนะคะโดยการได้ได้มาเล่นที่มุมห้องที่ที่จัดไว้นะคะอันนี้ก็ เป็นทั้งได้ทั้งสพดทั้งโรงเรียนค่ะก็จะเห็นว่ามีมีมุมเล่นอยู่ท้ายห้องนะคะถัดไปค่ะ รูปแบบถัดไปเขาเรียกว่าคุณครูไปใช้เป็น ห้องห้องเล่นเลยค่ะหรือว่าเพลย์รูมเลยนะจัดเป็นเราจะเห็นว่ามีลานสนามเด็กเล่นใช่ไหมคะมีลานข้างนอกแต่อันนี้คุณครูจะจัดเป็นเป็นห้องพิเศษเลยค่ะสำหรับเป็นห้องเล่นเลยเนาะมีการจัดมุมของเล่นไว้นะคะเด็กๆจะสามารถเข้ามาเล่นที่ห้องนี้ได้นะคะเข้ามาเล่นได้นะคะโดยคุณครูจะจัดอำนวยสิ่งของต่างๆไว้นะคะเป็นห้องเฉพาะแต่ว่าห้องเล่นนี้จะคุณครูจะให้ให้ให้มาใช้ได้ช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาพักหรือช่วงเวลาที่เด็กๆไม่ได้มีการเรียนเนาะก็จะมาใช้ห้องนี้ได้นะคะเหมือนเหมือนห้องห้องชมรมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นห้องเล่นนะคะค่ะถัดไปค่ะ แล้วก็ไปทำเป็นพื้นที่เล่นนะคะมีสนามเด็กเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าไม่มีก็ก็ออกแบบพื้นที่เล่นขึ้นมาโดยมีแบบตั้งแต่เครื่องเล่นแบบติดตั้งเนาะอ่าอ่าแล้วก็เคลื่อนย้ายหมุนเวียนได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่สำคัญจะเห็นเนาะคุณครูจะดูที่บริบทพื้นที่เป็นหลักนะคะเวลาเราออกแบบพื้นที่เล่นนะคะเพื่อเพื่อให้เขาเรียกว่าการออกแบบการทำพื้นที่เนี่ยอ่าเขาเรียกไม่มีต้นทุนสูงเกินไปเพราะนั้นจะดูบริบทดูทรัพยากรในพื้นที่ว่าเราเดิมมีอะไรแล้วก็ ต่อเติมเพิ่มเติมให้ให้กับเด็กๆเนาะค่ะ อันนี้เป็น การทำพื้นที่เล่นนะคะค่ะถัดไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็อันนึงอันนึงที่อยากแชร์ก็คือคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็ไปทำเรื่องเล่นในบ้านนะคะอ่าเป็นการอ่าเขาเรียกว่าจัดจัดมุมจัดพื้นที่ทำหน้าที่เหมือน playworker เนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณอ่าคุณพ่อคุณแม่จะทำก็คือว่าอ่าคอยจัดเตรียมพื้นที่จัดหาพื้นที่จัดของจัดมุมให้กับเด็กๆ จะเห็นว่าเอ่อหน้าบ้านก็เป็นเล่นได้นะคะสิ่งของรอบตัวนะคะกิจกรรมในบ้านเนาะพากันทำศิลปศิลปะนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เขาเรียกว่าสามารถนำเรื่องเล่นเนี้ยไปไปไปทำเป็นชั่วโมงเล่นให้กับลูกๆนะคะได้นะคะถัดไปเลยค่ะนะคะหลากหลายนะคะก็ มีมุมต่างๆนะคะมีกิจกรรมต่างๆทำร่วมกันนะคะก็น่ารักนะในภายในครอบครัวนะคะถัดไปค่ะค่ะ ค่ะแล้วก็มุมเล่นในห้องอีกรูปแบบหนึ่งของสพดนะคะก็จะเป็นสื่อของเล่นต่างๆของใช้แล้วทั้งนั้นนะคะที่คุณครูเอามาประยุกต์สร้างสรรค์ไว้เป็นมุมเล่นให้กับเด็กๆได้ค่ะถัดไปเลยค่ะ ค่ะที่สำคัญค่ะ ประสบการณ์หรือว่าบทเรียนเนาะกับคุณครู playworker หลากหลายที่ได้มีโอกาสส่งเสริมการเล่นด้วยกันนะคะก็มองเห็นร่วมกันว่าจริงๆแล้วเราทำทุกที่ให้เด็กเล่นได้นะคะคุณครูจะสังเกตเนาะจะมีตั้งแต่ลานกลางแจ้งไม่ได้แค่มองแค่สนามเด็กเล่นอย่างเดียวเนาะแม้กระทั่งทุ่งนานะคะชุมชนเองก็เป็นที่เล่นของเด็กๆได้นะคะหน้าอาคารเก่านะคะคุณครูก็มาทำเป็นเขาเรียก play zone เนาะคุณครูเรียกว่า play zone ก็จะมาจัดมุมเล่นเด็กๆก็จะได้มาใช้ช่วงเวลาช่วงพักอะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างเขาเรียกว่าใช้ช่วงเวลาให้เป็นโอกาสใช้พื้นที่ให้เป็นโอกาสที่จะทำให้เด็กๆได้เข้าถึงการเล่นได้อย่างหลากหลายแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็ได้ทุกวันค่ะถัดไปค่ะ ค่ะแม้กระทั่ง รูปแบบของการเล่นนะคะคุณครูที่มวงชวลิตกุลเนาะก็ออกแบบเป็น box of toy ตะกร้าของเล่นอย่างเงี้ยค่ะเป็นชุดของเล่นชิ้นส่วนต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นของเล่นที่ออกแบบสร้างสรรค์หลากหลายเนาะค่ะถัดไปเลยค่ะ ค่ะค่ะถัดไปเลยค่ะก็จะเป็นพวกกล่องของเล่นนะคะแม้กระทั่งถาดของเล่นอย่างเงี้ยค่ะรูปแบบการสร้างสรรค์มันหลากหลายมากเนาะเป็นของเล่นไม่ได้สำเร็จรูปเสมอไปนะคะแต่เป็นชิ้นส่วนนี่แหละค่ะแต่ว่า Playworker จะออกแบบเป็นตั้งแต่ อ่าบล็อกไม้ตั้งแต่ถาดของเล่นในรูปแบบต่างๆของของเล่นในรูปแบบต่างๆนะคะก็จะเข้าถึงเด็กได้ค่ะต่อไปเลยค่ะ น่าจะพอเห็นไอเดียนะคะแม้กระทั่งวันเสาร์อาทิตย์พื้นที่เรียนรู้อะค่ะศูนย์เรียนรู้ต่างๆเนาะก็เนี่ยค่ะใช้บริบทของพื้นที่นะคะให้ให้เอื้อนะออกแบบเนาะ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเล่นท้าทายนะคะเล่นจากดินน้ำต่างๆเล่นเล่นไฟเล่นการทำอาหารอะไรต่างๆนะคะถัดไปค่ะ ค่ะ ถัดไปเลยค่ะ ค่ะ ชุมชนค่ะ อยากแชร์ไอเดียนิดนึงเนาะใช้ซอยค่ะ ใช้ซอยเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงเย็นเป็นการปิดถนนปิดซอยของชุมชนเพื่อ เด็กๆได้ได้ได้มาใช้ช่วงเวลาเหล่านี้โดยมีอสมนี่แหละค่ะมีคุณตาคุณยายนี่แหละค่ะมาเป็น play worker เนาะมาทำมุมเล่นต่างๆให้กับเด็กๆง่ายๆค่ะใช้วัสดุในชุมชนของที่ใช้แล้วนี่แหละค่ะมาออกเป็นมุมต่างๆให้กับเด็กๆค่ะค่ะถัดไปค่ะ ค่ะแม้กระทั่งเล่นตามหย่อมบ้านนะคะปิดเทอมนะคะเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะชุมชนครูภูมิปัญญาคุณตาคุณยายก็อาสาที่จะมาทำมุมเล่นใช้วัสดุธรรมชาติจากชุมชนนี่แหละค่ะของเล่นในชุมชนนี่แหละค่ะมาออกแบบเป็นอ่าเล่นเล่นเล่นเป็นหยอกตามคุ้มบ้านนะเนาะช่วงที่ปิดเทอมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ตัวอย่างหนึ่งที่ทุกคนเป็น play worker ได้นะคะแล้วก็เด็กๆเข้าถึงได้นะคะค่ะ